สวัสดีครับท่านกำลังฟัง Morning Share นะครับกับผมหนุ่ยครับสำหรับวันนี้เราก็ยังคงอยู่ในประเด็นของการศึกษานะครับที่หนุ่ยได้ฟังมาเมื่อวันก่อนนู้นนะครับ ใน Clubhouse นะในเรื่องของระดับการศึกษาของประเทศไทยของเราทางด้านวิศวกรรมศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับ ว่าการศึกษาของเราเนี่ยเทียบเท่ากับระดับสากลหรือยังนะครับแล้วก็นอกจากประเด็นที่เมื่อวานนี้ที่หนุ่ยพูดเรื่องของ interdisciplinary แล้วเนี่ยก็ยังมีอีกเรื่องนึงก็คือเรื่องของภาษาอังกฤษนะครับว่าภาษาอังกฤษเนี่ยก็มีความสำคัญอย่างยิ่งนะกับการไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิตหรือว่าการประกอบอาชีพของนักศึกษานะครับก็ไม่ใช่แค่เพียงแต่ว่า ในเรื่องของ คนที่เรียนทางด้านวิศวกรรมศาสตร์และเทคโนโลยีเท่านั้นแต่สาขาอื่นๆก็ยังคง มีความสำคัญเช่นกันนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านสายสังคมก็ดีสายสุขภาพหรือสายอื่นๆนะครับภาษาอังกฤษเนี่ยเรียกว่าการมี skill ภาษาอังกฤษติดตัวไว้ในปัจจุบันถือว่าเป็นคุณสมบัติที่พึงมีที่ต้องมีเลยทีเดียวนะครับในอดีตในสัก 10-20 ปีก่อนหน้านี้อาจจะเป็นเสมือนว่าเป็นความสามารถพิเศษนะใครที่พูดภาษาอังกฤษได้นี่ก็คือสุดยอดใช่ไหมครับแต่ในปัจจุบันนี้มันเหมือนเป็นเรื่องที่ธรรมดาแล้วคือเหมือนทุกคนจะต้องเรียนรู้แล้วก็มีความเข้าใจในด้านภาษาอังกฤษนะครับอย่างน้อยก็คือต้องมีพื้นฐานอยู่พอสมควรในหลายๆที่ในหลายๆหน่วยงานนะครับเวลาเราจะเข้าไปทำงานเขาก็มักจะกำหนดเกณฑ์ขั้นต่ำนะครับอาจจะ550สำหรับ TOEIC หรือ600กว่าๆขึ้นสำหรับ TOEIC ก็แล้วแต่ ความใช้งานนะเรียกว่าความอะไรดีอะความมากมายของการใช้งานในองค์กรในหน่วยงานต่างๆเหล่านั้นนะครับสำหรับในด้านภาคการศึกษานะครับหนุ่ยก็คิดว่าในหลายๆมหาวิทยาลัยในหลายๆสถาบันเขาก็พยายามที่จะมีการปรับปรุงแล้วก็พัฒนาหลักสูตรเพื่อที่จะให้นักศึกษามีโอกาสได้ใช้ภาษาอังกฤษมากขึ้นก็มีการใช้หลักสูตร English Program หลักสูตรนานาชาติอะไรต่างๆขึ้นมานะครับในส่วนของภาคปกติก็เช่นกันนะครับ สำหรับเด็กที่ จบการศึกษาจากระดับมัธยมศึกษาแน่นอนว่าในการสอบ GAT PAT O-NET อะไรต่างๆ7วิชา9วิชาในสมัยนี้นะครับก็ เรียกว่าทุกคนก็จะต้องมีการสอบภาษาอังกฤษกันหลายรอบอยู่พอสมควรนะครับในการเข้ามาสู่มหาวิทยาลัยแล้วเข้าสู่ตอนปริญญาตรีก็จะต้องมีการเรียน English 1 English 2 อะไรต่างๆแต่ว่าในหลายๆคนก็ยังมีเรียกว่าความไม่มั่นใจนะครับในการที่จะใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสารไม่ว่าจะเป็นการฟังการพูดการอ่านการเขียนต่างๆนะครับซึ่งทุกสิ่งแล้วล้วนแล้วแต่เป็น skill ที่มีความสำคัญสำหรับใครที่อยากจะไปทำงานหรือว่าใครที่อยากจะหาความรู้เพิ่มเติมในอนาคตเพราะในปัจจุบันเนี่ยโลกมันมีการเปิดกว้างมากๆเลยนะครับ สำหรับบางมหาวิทยาลัยนะครับ ในปัจจุบันเนี่ยที่หนุ่ยทราบมาก็คือมักจะมีการ test วัดระดับภาษาอังกฤษของนักศึกษานะครับ ตั้งแต่ก่อนเข้ามา จนการปรับใช้ในการเรียนการสอนภายในมหาวิทยาลัยจนกระทั่งเรียนจบออกไปแล้วเนี่ย ในหลายมหาวิทยาลัยก็จะมีการวางแผนว่าอาจจะต้องใช้ การสอบวัดภาษาอังกฤษนะว่าใครผ่านในระดับไหนและสามารถที่จะสำเร็จการศึกษาได้เป็นต้นนะครับ อย่างเช่น บางมหาวิทยาลัยอาจจะตั้งเกณฑ์ไว้ว่านักศึกษาจะต้องไปสอบ TOEIC มา เพื่อที่จะเป็นตัวการันตีว่าถ้าหากว่าเราผ่านเกณฑ์เท่าไหร่ของมหาวิทยาลัยกำหนดไว้เนี่ยเราสามารถที่จะสำเร็จการศึกษาได้เป็นต้นนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นประเด็นที่มีความสำคัญอย่างหนึ่ง อย่างในการทำงานนะครับ อย่างที่หนุ่ยเคยไปฝึกงานไปทำงานในบริษัทแห่งหนึ่งนะครับ ก็ตอนนั้นก็ได้รับทราบมาว่าแบบเหมือนคนที่จะเลื่อนขั้นได้นะครับ ก็แบบขึ้นขั้นไปที่สูงขึ้นเนี่ยจะต้องมีระดับ TOEIC เท่าไหร่เท่าไหร่ คือเขาจะมีเกณฑ์ไว้เลยว่า คนที่จะทำตำแหน่งนี้เนี่ยจะต้องมี TOEIC เกิน 750 คนที่จะอยู่ตำแหน่งนี้จะต้องมี TOEIC เกิน 800 900 เป็นต้นนะครับ ซึ่งนั่นมันก็บ่งบอกถึงทักษะและความสามารถความเข้าใจในด้านภาษาอังกฤษของแต่ละคนสำหรับใครที่อยากจะมาเรียนต่อต่างประเทศแน่นอนว่า จะต้องมีทักษะความสามารถทางด้านภาษาอังกฤษที่สามารถสื่อสารได้อย่างไม่ติดขัดมากนักนะครับ มันอาจจะมีติดขัดบ้างในบางครั้ง อย่างต้นตัวหนุ่ยเองหนุ่ยก็คิดว่าตัวเองไม่ได้แบบเป็น expert ทางด้านภาษาอังกฤษขนาดนั้น แต่อย่างไรก็ดีเนี่ยมันก็ยังจะต้อง เรียกว่าให้สื่อสารได้อย่างไม่ติดขัดนะครับ ไม่ใช่ว่าแบบเอ้ยพอเราอยากจะสื่อสารอะไรแล้วเราไม่สามารถสื่อไปได้ อันนี้มันก็จะเป็นความลำบากในการใช้ชีวิตในต่างประเทศ ถึงแม้ว่าจะเป็นประเทศที่เขาไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาหลักก็ตามนะครับ แต่อย่างไรก็ดีในปัจจุบันมันเปิดกว้างกว้างขวางมากๆ เพราะฉะนั้นภาษาอังกฤษก็ยังคงมีความสำคัญกับการใช้ชีวิตในปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นทั้งในองค์กรในประเทศไทยดี หรือว่าในต่างประเทศก็ดีนั่นเองนะครับสำหรับใน คลิปวิดีโอต่อไปนะครับ เดี๋ยวนี้ก็จะมาแชร์ในส่วนของทางด้านการศึกษาหรือว่าการด้านการใช้ภาษานะครับ อาจจะเปรียบเทียบกับทางประเทศญี่ปุ่นต่อไป ก็ฝากทุกคนติดตามรับชมรับฟัง Morning Share ของหนุ่ยด้วยนะครับ และพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ